สวัสดีครับฮานอย ฮานอยมาบอกเพื่อนพี่เดียหน่อยสิฮานอยไปตัดขนมาแล้วอ่ะ <laughs> ตลกอ่ะ เตียนเลยอ่ะแม่งบอกเอาออกนิ้วดึง นี่เหมือนเอาออกเป็นเมตร เฮ้ยตรงนี้แหว่งอ่ะฮานอย โอ้ยแหว่งอ่ะ ทำไมทำร้ายกันอย่างนี้ หัวแหว่งฮานอยครับ ฮานอย ฮานอย bye bye พี่วินหน่อยฮานอย bye bye พี่วิน พี่วินครับฮานอยไปตัดผมมาครับ พี่วินจะเลิกกดไลค์ชะนีได้ยังครับ <laughs> ฮานอยครับ สนใจพี่เดียหน่อยจิ bye bye กล้องก็ได้อะ bye bye ถ่ายไปดูนะ หนูจะอายุครบ1 ปี 1 ขวบแล้วนะ คอยาวมากเลยนี่มันหมาหรือยีราฟนี่ ตัวสูง ฮานอยรอรอเดี๋ยวแม่ก็มา ไอ้ขนแหว่งหันหน้ามานี่ โหยไม่สนใจเลยว่ะ บาย บายครับ